สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับโรงเรียนจ่าการบุญก็มีการรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับประจำปีการศึกษา 2564 นะครับซึ่งเนื่องจากสถานการณ์ COVID-19 ตอนนี้นะครับจึงทำให้มีมาตรการในการรับนักเรียนแบบใหม่นะครับวันนี้เราจะได้รับคำแนะนำจากคุณครูนิมนต์นะครับจากฝ่ายวิชาการนะครับเรามาดูขั้นตอนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยครับ
ผู้ปกครองมารับใบสมัคร
ใกล้ครับใกล้ๆครับ
กับรายละเอียดการรับสมัครว่าต้องการเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็กลับไปกรอกให้ครบแนบเอกสารให้ครบสำเนาถูกต้องทุกใบ
สำเนาถูกต้องทุกใบนะครับ
ใบจริงเราไม่เอานะคะ
ไม่ต้องส่
ใบรับรองก็เอาสำเนามา
งตัวจริงมานะครับ
หลังจากนั้นแล้ว
เดี๋ยวครับสามารถโหลดได้จากที่อื่นได้ไหมครับถ้าไม่
ได้ ใบสมัคร
เอกสารทุกอย่างนะครับอยู่ในเอาเฉพาะใบสมัครเหรอครับ
เฉพาะใบสมัคร โหลดจากเว็บ
เว็บของ
Facebook ของโรงเรียนเนาะ
ที่ท่าน
โหลดแล้วก็เอากรอกที่บ้านแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ใส่ซองน้ำตาลแชมป์ไปดูซองน้ำตาลให้เขาดูแล้วก็หย่อนในกล่องนู้น
ใส่ซองสีน้ำตาล
ซองสีน้ำตาล
ตอนนี้นะครับผู้ปกครองก็สมมุติว่ากรอกเอกสารใส่ในซองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพอดีมีผู้ปกครองตัวจริงมานะครับหมายเลข1ของโรงเรียนนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับท่านผู้ปกครองก็จะ ใส่ซองเอกสารมานะครับโดยการเขียนชื่อ เขียนว่าการสมัครเอกสารการสมัครของเด็กชายอะไรนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเวลาที่พบปัญหานะครับจากนั้นผู้ปกครองก็จะนำใส่กล่องเลยครับใส่กล่องนี่
ในแต่ละวันจะถึง 4:30 ของตอนเย็น
ครับผม
เราจะเก็บ วันที่
เมื่อผู้ปกครอง
16 ถึง 20 เมษายนในการรับสมัคร
ครับเมื่อผู้ปกครองใส่กล่องแล้วก็ทางคุณครูนะครับคณะครูก็จะมีการตรวจสอบเอกสารถ้าผิดพลาดก็จะโทรไปผู้ปกครองกลับบ้านได้เลยนะครับ ไปรอดูรายชื่อข้างหน้า มีอะไรจะใส่ไหมครับ
ไม่มีอะค่ะถ้าเจอปัญหาก็เดี๋ยวโรงเรียนจะโทรไปหาผู้ปกครองเอง
เราจะสู้ด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ